พ่อแม่หลายท่านนะครับ เมื่อลูกเริ่มมีกลิ่นตัวนะครับ แน่นอนอยู่แล้วครับ ก็เริ่มมองหาผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกายดีสักตัวหนึ่งนะครับ ที่เหมาะสมสำหรับลูกนะครับ โดยผลิตภัณฑ์ที่ควรจะเลือกใช้นะครับ วันนี้ผมก็อยากแนะนำครับ อันแรกนะครับก็คือเหมาะสำหรับผิวที่บอบบาง เพราะเนื่องจากว่าอยู่ในวัยเด็กถูกไหมครับ อันที่สองก็คือไม่เกิดการแพ้การคันเกิดขึ้นกับลูกนะครับ และประการถัดมานะครับ ก็ไม่ควรมีในกลุ่มที่เป็นพวกแอลกอฮอล์หรือน้ำหอมนะครับ เพราะว่านี่ว่าอยู่ในวัยเรียนนะครับ บางทีก็อาจจะไม่เหมาะถูกไหมครับ และประการสุดท้ายนะครับ เมื่อเกิดการใช้งานเกิดขึ้นเนี่ยก็ต้องไม่ทำให้รู้สึกว่าเหนียวเหนอะหนะแล้วก็ทำให้เกิดการเจ็บหรือทรมานที่เกิดจากการใช้ ผมแนะนำครับสเปรย์น้ำกายรีเฟรชนะครับเข้ามาตอบโจทย์และแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับ สิ่งที่ได้รับนะครับเมื่อใช้สเปรย์น้ำกายรีเฟรชนะครับสำหรับพ่อแม่ที่เลือกใช้นะครับก็คืออันแรกนะครับลูกให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับใช้แล้วเหมือนไม่ได้ใช้ครับเพราะเนื่องจากว่าสเปรย์ของเรานะครับเมื่อฉีดลงไปแล้วนะครับไม่ต้องรอแห้งครับเพียงฉีดแค่นั้นหลังอาบน้ำนะครับก็จะทำให้ลูกเองสามารถที่จะคุมกลิ่นกายไปยาวนานถึง 48 ชั่วโมงนะครับข้อประการถัดมานะครับเมื่อใช้งานไปแล้วนะครับพ่อแม่เองก็ไม่ต้องกังวลใจกับเสื้อผ้าที่สวมใส่เพราะว่าลูกก็ต้องใช้คู่กับเสื้อนักเรียนซึ่งมีสีขาวถูกไหมครับ ตามปกติใช้ผลิตภัณฑ์อื่นก็อาจทำให้เกิดคราบเหลืองเกิดขึ้นแต่ของเราไม่เกิดขึ้นครับและสุดท้ายนะครับไม่ต้องคอยกังวลว่าลูกเราจะแพ้หรือไม่แพ้เพราะว่าเนื่องจากว่าสเปรย์น้ำกายรีเฟรชนะครับไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์และน้ำหอมเกิดขึ้นครับดังนั้นผมอยากแนะนำว่าพ่อแม่หลายๆท่านที่หาสเปรย์น้ำกายดีๆสักตัวให้กับลูกนะครับแนะนำสเปรย์น้ำกายรีเฟรชครับ